ครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ใช้ ไดโอดนะครับ ไดโอด ตัวนี้ ว่าที่เขาทำ เป็นตัว บล็อก กระแสไฟนะครับว่า ให้ ได้ตามต้องการของเราก็คือ กันไฟย้อนนะครับ แล้วก็สามารถทำเกี่ยวกับ ดี ไอ วาย ต่างๆได้ด้วย ตอนนี้ผมก็ทดลองในการใช้ ที่เขาบอกว่าเอา ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไฟบ้านเนี่ยเข้าตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้จะเป็น อ่าออกเป็นไฮโวลต์สามร้อยกว่าโวลต์นะครับมันสามารถแปลงจาก เอ ซี มาเป็น ดี ซี ให้เราได้นะครับ ผมก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่อันนี้ผมได้ขันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ดูว่ามันมีแนวช็อตอะไรไหม ดูแล้วไม่มีนะครับแล้วก็ทำตาม ขั้นตอนเลยครับตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันมีบวกนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีลบนะเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะมีรูปคลื่นในลักษณะของ กระแส สลับนะครับเป็นรูปแบบ ไฟบ้านหรือว่า เอ ซี นี่แหละครับเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ เข้าตรงนี้แล้วออกมานี่เป็น ดี ซี เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มัน จะ ได้อย่างที่ เราคิดไหมความจริง มันคาใจผมนานแล้วล่ะครับว่า เอ๊ะถ้าเราเอาใส่ตรงนี้มันจะมีอาการช็อตระเบิดอะไรไหม หรือว่ามัน ใช้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือตัวพิเศษคือไดโอดหรือว่า power diode อะไรเนี่ยครับอันนี้ผมซื้อไอตัวไดโอดสี่ขามาก็คือ มันมีสัญลักษณ์ กระแสสลับก็คือไฟบ้านด้วยแล้วก็ฝั่งนี้มีสัญลักษณ์บวกลบผมก็คิดว่าน่าจะ เป็นไปตามที่ หลายอาจารย์หลายคนที่เขาลงใน คลิปให้ดูนะครับผมจะลองทดสอบด้วยตัวเองนะ ตอนนี้ผมได้ปลั๊กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ประกอบ ตามรูปแบบที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะไม่ใช่ปัญหาสลับ ด้านใดด้านหนึ่งไม่ว่าลายหรือนิวตันน่าจะได้นะครับผมก็ ทดสอบนะครับอยากทดสอบดูว่า มันจะใช่ไหมแล้วผมจะลองเสียบกับปลั๊กตัวนี้ดู แล้วก็ผมก็ค่อยๆเสียบดูก่อนเผื่อมัน เกิดอาการ spark ยังไงผมก็จะถอดออกได้เลยนะครับเนี่ย จะเสียบดู อ่ะ ไม่มีปัญหานะครับเห็นเงียบไปนี่ฮะ ผมก็ เสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะลองวัดดูว่า อ่าโวลต์เดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวมิเตอร์ไว้ตรงนี้นะครับ เอาใกล้มากเดี๋ยวก็อันตรายผมก็จะห่างๆหน่อยแล้วกัน ผมจะเปิดมิเตอร์นะครับ เปิดอ่าตัวมิเตอร์ตัวนี้น่าจะ ไฟน่าจะอ่อนลงด้วยแล้วก็ผมจะใช้ในการวัด โวลต์ของอ่าไฟบ้านก่อนคือ ระบบไฟบ้านนะครับตัวนี้ผมจะตั้งมาที่ย่าน สูงไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนสายตาผมไม่ดีผมขอใส่แว่นก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมจะเอาห่างออกจากกันนิดหน่อยนะครับเนื่องจากถ้าเราเอาไปใกล้กลัวมือผมไปถูกไอ้ตัวไฟเดี๋ยวมันจะช็อตเข้าผมจะลองวัดฝั่งฝั่งนี้ดูก่อนฝั่งที่มีกระแสนะครับฝั่ง ก็เรียกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเดี๋ยวผมตั้งย่านวัดก่อนนะครับว่ามันมองไม่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ อันนี้ไฟโวลต์ ดี ซี อันนี้ น่าจะโวลต์ เอ ซี ผมตั้งไปที่เจ็ดร้อยโวลต์นะครับเป็นพวก high โวลต์นะฮะ ก็นักบิดประจำหมู่บ้าน <laughs> เสียงหมาก็จะหอนนะ <laughs> แล้วผมจะเอาตัวนี้ยกขึ้นหน่อยแล้วกันมองไม่เห็นนะครับมันจะบังมันจะอาการบังนิดหน่อยนะครับยกขึ้นอ่านี่ฮะผมตั้งไปที่ high โวลต์นะครับตอนนี้อ่าไม่รู้ต้องสลับสายหรือเปล่านะ ไม่น่านะ น่าน่าจะสลับหรือเปล่าไม่มั่นใจอีกแล้วเออเดี๋ยวผมลองวัดดูคร่าวๆก่อนนะครับ อ่าไม่รู้ด้านไหนด้านหนึ่งน่าจะได้นะ ดูที่จอมิเตอร์นะครับ อ่ะนี่มาครับก็มาที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดโวลต์นะครับนี่แสดงว่าไฟไฟมานะอ้าวผมวัดผิดที่ต้องวัดอย่างนี้ <laughs> ไปวัดตรงนู้นอ่ะนี่ครับนี่สองร้อย สองร้อยยี่สิบนะครับ สองร้อยยี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบสามโวลต์นะครับอันนี้ผมจะวัดด้าน เอ ซี นะครับเอ้ย ดี ซี นะครับก็เราก็มาที่ High Volt อีกเหมือนเดิมนะครับ ดี ซี ดี ซี จำตรงนี้เดี๋ยวจำผิดจำถูกอันนี้บวกถูกนะครับนี่บวก นี่ครับก็ออกมาที่สองร้อยเก้าโวลต์ อันนี้อันนี้น่าจะน้อยนะครับปกติน่าจะเป็นสามร้อยกว่าโวลต์ก็ไม่มั่นใจว่ามัน ถูกหรือผิดนะหรือว่าตัวมิเตอร์เราไม่ไม่ค่อยเสถียรเดี๋ยวลองวัดอีกรอบหนึงนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับก็ออกมาที่สองร้อยสิบโวลต์นะครับสองร้อยสิบโวลต์ก็ น่าจะใช่นะเดี๋ยวลองผมลองวัดดูที่ กระแสสองร้อย ยี่สิบนะครับสองร้อยยี่สิบกระแสไฟกระแสสลับนะครับลองดูนะ ดูกระแสสลับดูนะครับกระแสสลับก็วัดจำอย่างนี้เลย นี่ครับกระแสสลับก็ออกมาสองร้อยยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับก็แสดงว่า ใช้ได้ตามปกตินะครับแต่ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะออกมาที่ สามร้อยกว่าโวลต์เหมือนที่เขาว่าไหมแต่ว่าผมลองวัดดูแล้วมันออกที่สองร้อย สองร้อยกว่าโวลต์นะครับเดี๋ยววัดอีกรอบนึงก็ได้นะครับเผื่อความไม่แม่นยำนะครับลองวัดอีกรอบนึงนะ วัดอีกรอบนึงครับนี่ครับ สองร้อยห้าโวลต์เมื่อสักครู่ผมวัดอย่างนี้แต่ว่าได้มายังไงก็ไม่รู้นะนะ เออผมก็ไม่มั่นใจว่าวัดวัดผิดหรือว่าวัดถูกนะครับผมลองดูก่อนแล้วกันว่าเมื่อสักครู่มันได้มาตั้ง ร้อยกว่าโวลต์นะร้อยกว่าโวลต์ อ่าแสดงว่าข้างหนึ่งข้างละร้อยกว่าโวลต์นะครับลองวัดตัวนี้ดู เนี่ย ก็เมื่อสักครู่สองร้อยกว่าโวลต์ก็แสดงว่าคู่หนึ่งมันมามันมาเป็นสองร้อยห้าโวลต์นะครับฝั่งนี้ มาร้อยร้อยกว่าฝั่งนี้มาร้อยกว่าก็สองร้อยกว่าก็ถูกทางน่าจะถูกต้องนะครับสองเส้นตอนนี้ผมจะวัดดูแหล่งจ่ายที่ถอดปลั๊กออกแล้วนะครับ ว่าจะมาค้างอยู่ไหมไม่มานะครับแล้ววัด ดี ซี ดูก่อน เผื่อไฟค้างนะครับ อ่ะไม่มีค้างครับ ก็ เป็นนั้นว่า ตัวนี้ขนาดสี่ขาเนี่ยมันก็ใช้งานในระบบ จิตกูได้นะครับแล้วก็เป็น ในลักษณะของ บล็อกไฟป้องกันไฟย้อนนะครับป้องกันไฟย้อนแล้วก็ เป็น ตัวที่สามารถ ทำเกี่ยวกับ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ได้เช่นกันนะครับนี่ครับ ตอนนี้ เราจะเคลือบตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับแต่ถ้า ตัวนี้ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แปะไว้แล้วกันเอาลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ สนใจว่าจะซื้อสำเร็จรูปเลยเราก็จะมีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับระหว่างบางท่านอาจจะ ได้ตัวซิงค์ไปไม่มั่นใจว่าตัวไดโอดจะเข้ากันได้ไหมนะครับอาจจะไม่เสมอตัวแล้วก็ไม่ตรงตัวอันนี้จะเป็นลิงก์ที่ ออกไปทั้งเซตนี้ได้เลยครบเซตนะครับคือไม่ไม่ต้องมากังวลเรื่องการประกอบนะครับว่าจะตรงสเปคกันไหมนะครับบางไดโอดอาจจะเล็กกว่าแล้วรูจะเยื้องกันแล้วก็ใส่ไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ตัวนี้จะพอดีเป๊ะในการจัด รูแล้วก็น้ำยาเคลือบ ระบายความร้อนนะครับแล้วก็ซิงค์ระบายความร้อนพร้อมกับตัว ไดโอด คือสำเร็จรูปไปเลยนะครับท่านใดสนใจตัวนี้ก็สามารถ กดดูที่ใต้คลิปเราจะมีลิงก์แปะไว้ให้นะครับลองเข้าไปดู